EP 7เป็นการ test ครั้งสุดท้ายที่แจ็คได้ทดสอบกับบททดสอบของอิงกูจริงๆ ทางอิงกูเห็นความตั้งใจของแจ็คนะครับ ทางเราก็เลยให้ผ่านนะครับสำหรับครั้งนี้
เอ้ยพี่ไปเป็นเพื่อนผมได้ไหมครับ
ไม่ไปไม่มีใครเขาไปกับมึงมึงไปคนเดียว
เออไปเลยแล้วก็เอาเนี่ยแบบเฮ้ยผมเดินทางคนเดียวครับ
ภารกิจเนี่ยก็สำเร็จแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มาอยู่ที่ลอนดอนแล้วนะฮะ ให้กำลังใจผมเยอะๆนะครับ เพราะว่าเดี๋ยวผมเนี่ยก็จะต้องไปเจอนักเตะนะครับผมเลสเตอร์นะครับ แต่ยังไม่รู้ว่าเจอใครบ้างนะครับ พอเข้ามาปุ๊บนะครับผมพาไปดูสนามซ้อมจริงนะครับของนักเตะ ความฝันเราอ่ะพี่ ผมคิดว่าแม่งไม่เกิดขึ้นแน่นอนในสำหรับตัวผมคือ วาดี้ I'm your big fan. โอ้ยมือสั่นเลยอะตื่นเต้นเลย
ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเอง ยอมขัดใจตัวเอง ยอมเหนื่อยล้าแต่ใจไม่เคยถอย มันต้องมีสักครั้ง มันต้องได้สักวัน สิ่งที่ฝันของฉันทำเพื่อเธอ ให้เธอได้รู้ว่าทุ่มเททั้งชีวิต ให้เธอได้รู้ทั้งชีวิตจะไม่ยอมแพ้
สวัสดีครับ ผมทิติพลคลานเปรมจิตนัทนะครับ เป็น Marketing Manager ของ Ingu ครับ EP 7เป็นการ test ครั้งสุดท้ายที่แจ็คได้ทดสอบกับบททดสอบของ Ingu จริงๆ ซึ่งผลออกมาว่าแจ็คเนี่ยยังไม่ผ่านในมาตรฐานของ Ingu ทาง Ingu ต้องขอบคุณพี่วู้ดดี้มากๆครับที่เลือก Ingu เป็นการเรียนการสอนให้แจ็คได้พัฒนาภาษาอังกฤษ และขอบคุณแฟนๆ I'm Jack มากๆนะครับที่ติดตาม I'm Jack มาตลอดสำหรับแฟนๆท่านไหนที่กำลังฝึกภาษาอังกฤษหัดภาษาอังกฤษอยู่ ผมแนะนำให้ฝึกพูดฝึกฟังบ่อยๆ ก็จะสามารถพูดภาษาอังกฤษได้ดีขึ้นแน่นอนครับ ทางอีกูเห็นความตั้งใจของแจ็คนะครับ ฟังได้ดีขึ้น จับใจความได้ดีขึ้น พูดได้เป็นคำมากขึ้น พูดได้เป็นประโยคมากขึ้น ทางเราก็เลยให้ผ่านนะครับสำหรับครั้งนี้
อีกนิดนึงนะคะ ถ้าเกิดอีกนิดนึงสามารถเรียบเรียงประโยคได้แล้วหนูว่าก็จะผ่านค่ะ แต่วันนี้ก็ให้ผ่านนะคะ จะได้ไปเจอของจริงที่น่ากลัวกว่านี้ค่ะ
ไอ้แจ็ค ได้ข่าวว่าคุณโชคดีมากเลยใช่ไหมครับที่จะได้ไปที่อังกฤษนะฮะและอังกฤษเนี่ย ก็จะได้ไปเจอกับทีมนักฟุตบอลที่ตอนนี้แบบบอกได้เลยว่าผมก็เชียร์อยู่นะเลสเตอร์ซิตี้ใช่ไหมจะเจอคนนี้หรือเปล่าเจมี่วาร์ดี้ถ้าเจอฝากถามหน่อยแล้วกันนะครับว่า How long have you been playing football? ถามให้เขาหน่อย ถ้าเขาตอบปั๊บบอกเขาเลยว่า Hi, I love you. Thank you, teacher Jack.
คราวนี้ผมขอถามคุณแคสเปอร์ชไมเคิลนะครับ ผมจะถามว่าถ้าเกิดว่าเขานั้น แปลงเป็นผู้หญิง กลายเป็นผู้หญิงไม่ใช่แปลงกลายเป็นผู้หญิงนะฮะเขาจะขอใครแต่งงานครับในทีมเลสเตอร์ซิตี้ของเขา นะครับผมชไมเคิล if you were a woman, which one of your teammate would you marry and why?
พี่รู้ว่าแจ็คเนี่ยเป็นคนเจ้าชู้มากนะครับ พี่อยากรู้เหมือนกันว่าในสายตาของชาวต่างชาติอย่างเงี้ย เวลาเขาเห็นแจ็คเนี่ยเขาดูออกไหมว่าแจ็คเป็นคนเจ้าชู้นะ ลองถามดูนะว่าMr. Cass Mr. Michael, do you think Mr. Jack, the one that interviewing you, is a Casanova? ดูซิว่าอยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะดูออกเหมือนที่พี่รู้สันดานของแจ็คเป็นอย่างดีหรือเปล่านะครับ
Business เหรอ <laughs> ไม่ใช่ business คือยังไงอ่ะ หมายถึงว่าผมต้องไป
มันแยกกันเคาน์เตอร์มันแยกกัน business ต้องเข้าต้องเช็คอินตรงนู้นพวกเรามัน low class เราเช็คอินตรงนู้น
แต่ไม่เคยมาไง
แล้วมึงจะบอกเขาว่าไง
มึงไปเป็นเพื่อน เอ้ยพี่ไปเป็นเพื่อนผมได้ไหมครับ
ไม่ไป ไม่มีใครเข้าไปกับมึง มึงไปคนเดียว
เออมึงไปเลยแล้วก็เอาเนี่ยแบบเฮ้ยผมเดินทางคนเดียวครับ
เราดีใจมากที่แบบทุกคนแบบว่า ให้กำลังใจเราแบบ ให้เราได้ผ่านภารกิจแล้วก็มาถึงจนถึงทุกวันนี้แล้วก็เมื่อ 3 ปีที่แล้วนะครับแจ็คก็มายืนอยู่ตรงนี้นะครับผมลอนดอนอายนะครับด้านหลังก็เป็นนาฬิกาบิ๊กเบนนะครับ แต่ตอนนี้ผมเปลี่ยนไปครับเปลี่ยนไปเยอะจริงๆครับผมเปลี่ยนไปของผมนั่นก็คือผมพูดภาษาอังกฤษได้แล้วผมก็ผอมลงด้วยนะครับผมเขาเรียกว่า I'm a better person, I'm thinner and I can speak English.
ว้าวว้าวว้า
<laughs>
ว
ก็หลังจากนั้นนะครับก็เดินทางไปเข้าเมืองเลสเตอร์นะครับ ทีนี้ก็เป็นอะไรที่แบบ exclusive แล้ว พอเข้ามาปุ๊บนะครับผมทีมงานของKing Power นะครับก็ดูแลดีมาก พาไปดูสนามซ้อมจริงนะครับของนักเตะ ที่เขาเนี่ยก่อนจะแข่งหรือว่าช่วงที่เขาจะต้องมาซ้อมอะไรเขาก็จะมาซ้อมที่นี่นะครับ แล้วก็ เราก็ได้มีโอกาสให้บอสเราเห็นด้วยนะครับ เป็นไงฮะ นี่คือนักเตะชุดใหญ่ที่กำลังซ้อมอยู่นะครับ เมื่อกี้ผมเห็น ผมเห็นโอกาซากิครับผมแต่ถ้ามันเจ๋งมากคือผมต้องลงไปซ้อมกับเขานะ จะลองขอเขาก่อน ต้องบอกว่าเมืองเมืองนี้เป็นเมืองที่น่ารักมากๆนะฮะ บรรยากาศก็จะเป็นดูแบบว่าธรรมชาตินะครับ น่าอยู่แล้วก็วันรู้สึกจะวันเสาร์เนี่ยแหละ วันเสาร์เนี่ยจะมีเตะนะครับกับบอร์นมัธนะครับ ผมเนี่ยดีใจที่ได้มาดูห้องต่างๆนะครับผมของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ
วาร์ดี้อยู่ตรงนี้อันนี้
นี่ของวาร์ดี้ใช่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 นี่คือตัวที่เขาใส่เลยเหรอ
ตัว
ใส่เท่าไข่
ใช่ตัวแข่งตัวซ้อม
ดมดมดม
เพราะนี่อันนี้เขาจะมีชื่อลูกสาวเขาสองคน
โอ้โหนี่ของวาร์ดี้ใส่เหรอนี่ของพ่อวาร์ดี้ใส่เลย
ใช่ครับพวกเนี้ยทั้งละเป็นรองเท้า
จริง
ยอดวิวขึ้นแล้วนะต้องจูบนานๆจูบนานๆยอดวิวกำลังขึ้น
ดมมาดมดมดม
โอ้ยวาร์ดี้แล้วเราก็ได้ใส่ของเขาโดยที่เขาไม่รู้ครับผม เดี๋ยวผมจะลงอินสตาแกรมแล้วก็แท็กให้เขาว่าแบบเราได้ใส่เขาแล้ว หรือเขาจะโกรธป่าวพี่
มันเป็นระเบิดไซส์เขา
วันนี้ I'm your big fan. I'm your big fan. After the season, what is your holiday plan?
Dubai.
Goodbye.
Dubai. Dubai.
Dubai? Dubai. Oh, thank you, thank you. โอ้ยมือสั่นเลยอะตื่นเต้นเลย Hey, sorry. I come from Thailand. Do you like Thailand?
Next year I go Thailand.
Oh, where?
I go for holiday.
Holiday. Oh, do you like Thai food?
I like massage. Massage.
Massage. Oh, thank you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 . Nice to meet you. Nice to meet you.
Nice to meet you, my friend.
ก็ต้องพูดตรงๆคือผมก็เชียร์แมนยูนะครับ แต่ผมก็รู้สึกว่าทีมที่ 2 ของคนไทยก็คือที่ผมจะเชียร์เลยก็คือเลสเตอร์ซิตี้นะครับ เพราะว่าคุณท็อปเจ้าของเลสเตอร์ซิตี้เขาก็บอกไว้แล้วว่า ขอไม่ได้เป็นที่ 1 ก็ได้ ขอเป็นที่ 2 ก็ได้ นี่คือคำพูดของเขานะครับ
Hello. Hello.
Drink water. อุ้ย <laughs> จังหวะนรกอีกแล้ว <laughs> Drink water. You very handsome.
Cheers, man.
Yeah.
Thank you.
Thank you. <laughs> I'm actor Thailand.
Actor.
Actor Thailand.
Good.
Yeah, thank you.
So, man. Thank you.
Thank you. คือต้องบอกก่อนว่านักเตะเนี่ยอาจจะเหนื่อยล้านะครับ เพราะว่าแมตช์ที่ผ่านมาเตะกับสเปอร์นะครับผมก็ในบ้านด้วยแล้วก็แพ้เยอะนะฮะทำให้หน้าตาของนักเตะบางทีก็อาจจะดูแบบเครียดเซ็งหรืออะไรเงี้ยแต่เขาก็ยังมี feel ที่แบบน่ารักอ่ะให้ความร่วมมือดีให้มาเซ็นลายเซ็นให้คุยกับเราในแอมแจ็คแล้วก็ให้ได้ถ่ายรูปเซลฟี่ให้ได้ทำอะไรหลาย ๆ อย่างนะครับ Watashi wa and Jack Kung Jack
ジャックン
Yeah, I'm actor in Thailand. You go Thailand?
Yeah.
Met
One time.
One time. Do you like Thailand?
Yeah, I like Thai food.
You do like food Thailand?
Yeah, pad Thai.
ผัดไทยประตูผี
Yeah.
Thank you. ผัดไทยประตูผีโออิชิโออิชิ
Yeah, โออิชิโออิชิ
โออิชิ Thank you, thank you.
Good, good, good.
ความฝันเราอ่ะพี่ผมคิดว่าแม่งไม่เกิดขึ้นแน่นอนในสำหรับตัวผมคือได้สัมภาษณ์มอร์แกนนะครับ กัปตันทีม My name is Jack. I come from Thailand series. I'm Jack. Yes.
Nice to meet you.
Nice to meet you, Morgan.
Yes.
I can speak a little bit. You
Okay.
Yes. What is the strength of your team?
What is the strengths of our team?
Yeah.
I think the togetherness of the team.
Yes.
The way we work hard for each other, the way we care, and the way we are determined to win games.
Oh.
I think they're the key points and strengths of our team.
Yeah. You made it to the last eight team in UEFA Champions League. How do you feel?
It was an amazing feeling. It's our first time to compete in the Champions League, so we didn't know how well we did, but we did very good and we got so far. We was the last English team in the Champions League at that stage, so that's an amazing achievement.
Leicester City fighting, fighting, fighting.
Yes.
And เจ้าคุณธงชัยพยัน
In Thailand we have
In Thailand.
Monk, the
Monk. Who is your all-time favorite football player?
Zinedine Zidane. He's played for Real Madrid and Juventus and France. When I was growing up, he was my favorite player. I used to watch and love him all the time.
Zinedine Zidane where?
Zinedine Zidane.
What? Why?
Oh, why?
Sorry, sorry.
<laughs>
<laughs> Zinedine Zidane, why?
I just like the way he was skillful on the ball. He used to control the game, the way he moved, the skills he had, and the goals he scored. He was always a big influence and a key player in the team.
Yeah. Morgan, you speak Thai.
I can't.
ขอบคุณครับ
ขอบคุณปะ
ขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
Yeah, thank you, thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Goodbye.
Good luck, good luck for the last match. Thank you.
ขึ้นเลยครับมาเลยถึงบน
โอ้มาเลยจุงบน
มาเลยถึงบนพอดี
Sorry. Picture. Sorry.
Thank you. ไปแล้ว น่ารักมากเลยอะ ผมเนี่ยมีความรู้สึกอย่างหนึ่งคือแบบ เขาปั้นเด็กไทยอะครับเพื่อมาเรียนรู้ในบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเนี่ยนะครับพ่อลูกสองคนนี้นี่คือแบบมหัศจรรย์เหมือนกันนะครับที่แบบว่าทำให้เด็กไทยหลายคนได้มีโอกาสจากที่แบบว่าเฮ้ยเราจะมาดูบอลยังไงเราจะได้มีโอกาสมาเตะบอลหรือมาแบบ มาเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะบอลพรีเมียร์ลีกได้ไหมอะไรเงี้ยผมว่ามันก็เป็นอะไรที่ว้าวมาก
สวัสดีครับ ชื่อนายภูมิธรรมมันดีครับ ชื่อเล่นชื่อภูพานเล่นตำแหน่งกองกลางมาจากโรงเรียนปรินซ์รอยัลวิทยาลัยครับ
สวัสดีครับแจ็คครับผมอยู่สระบุรีครับพี่ ตำแหน่งไหนครับ ขายกะหรี่ปั๊บครับ โอ้ Why?
Because my team, Thai Warriors, Nakrop Thai.
Oh, amazing. Thank you.
Okay.
Yeah. It's a say something to the Thai fan.
Oh, what, in Thai or English?
Yeah, English.
In English, to the Thai fans, we at Leicester City International Academy will really try to improve all the players and make them the best team that we can here at Leicester.
Okay, thank you very much.
We will try. We will try.
Thank you very
Okay, Thank you very much.
Enjoy. Sorry. <laughs> Sorry. Sorry. เด็กไทยของเราเนี่ยผมว่ามีสิทธิ์ที่วันหนึ่งเนี่ยจะได้เห็นเด็กไทยเนี่ยลงในพรีเมียร์ลีกนะครับเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมให้กำลังใจน้องๆด้วยนะครับผม ผมเนี่ย ไม่เคยมาสนาม King Power Stadium เลยนี่ก็เป็นครั้งแรกแล้วก็ได้มาดูบอลแมตช์สุดท้ายของพรีเมียร์ลีกครับและตรงจุดนี้นะครับผมนี่นะครับทางเข้าก่อนสนามเลยนะครับ ก็คือนักเตะนะครับคนใหม่ของเลสเตอร์ซิตี้นะครับ ก็จะต้องมาถือเสื้อและก็ถ่ายรูปตรงนี้นะครับผมนี่ด้านนี้อย่างสมมติว่าถ้ามีนักเตะคนใหม่ของเลสเตอร์ก็จะมายืนตรงนี้เลยนี่ยืนตรงนี้ถ่ายรูปนะครับตอนนี้นะครับอยู่ในห้องกรรมการนะครับผมผู้ตัดสินนะครับเวลาเขาเตะบอลนะครับเขาก็จะให้แบบว่า
นี่แอบเอาเสื้อกรรมการมาใส่เลย
นี่เวลาก็ทดเวลาไง โคตรหนักอะตื่นเต้นมากเพราะว่าห้องกรรมการนี่ก็คือแบบว่าปกติเนี่ยใครเข้ามาก็จะไม่ค่อยได้เข้ามาข้างในนะนี่แล้วก็จะมีปุ่มนี้นี่ดู ปุ่มนี้นะครับ พอกดปุ๊บนะครับก็จะเป็นออดนะครับเป็นออดดังเพื่อไปที่ห้องของนักเตะว่าคุณได้เวลาที่จะเล่นแล้วนะครับผมได้เวลาที่จะเตะแล้วเขาจะกดก่อนประมาณรู้สึก7 นาทีนะให้เตรียมตัวครับ เดี๋ยวไปห้องอื่นดีกว่าไป เอาละครับห้องนี้นะครับเป็นห้องของเจ้าบ้านนะครับก็คือเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมนักเตะเนี่ยก็จะมาเปลี่ยนชุดกันที่นี่นะครับแล้วห้องนี้ถามว่าทำไมมืดนะครับ เพราะว่าเขาอยากให้นักเตะนะครับทุกคนเนี่ยโฟกัสกับโค้ชนะครับโค้ชจะยืนพูดอยู่ตรงนี้นะครับโค้ชจะยืนพูดอยู่ตรงนี้ พอทุกอย่างมันไม่ได้แบบว่ามีโฟกัสอย่างอื่นแล้วคือมันไม่ได้สว่างมากแล้ว นักเตะก็จะฟังโค้ชอย่างเดียวนะครับผมเวลาโค้ชเขาพูดนะฮะแล้วเสื้อผ้านะครับเขาก็จะเรียงตามแบบ ตามเบอร์เลยนะครับ ตั้งแต่เกิดมาก็ไม่เคยจับลูกฟุตบอลนะครับผมที่เขากำลังจะเตะกันวันพรุ่งนี้ครับผมระหว่างเลสเตอร์ซิตี้นะครับกับบอร์นมัธนะครับในบ้านของเลสเตอร์ซิตี้นะครับผมสนาม King Power Stadium นะครับนี่ลูกฟุตบอลนี้นะครับก็จะเป็นลูกเดียวคือผมเนี่ยจริงๆจะขอเขาเตะก็ไม่ได้นะฮะพรุ่งนี้เขาจะใช้เตะจริงนะครับผมก็ได้แค่จับจับแล้วก็ถ่ายรูปและที่ผมเห็นด้านบนนี้นะครับฝั่งของเจ้าบ้านเลสเตอร์ซิตี้นะครับก็คือจะมีผ้ายันของเจ้าคุณธงชัยหมดเลยนะครับตั้งแต่แถบนู้นนะครับยาวไปเลยครับผม ฝั่งเจ้าทีมเยือนเนี่ยฝั่งทีมเยือนเนี่ยไม่มีผ้ายันนะครับ ไม่มีเลยนะครับ เหมือนแบบเป็นเคสไงถูกปะล่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้ วันแข่งจริงผมก็มีผ้ายันของเจ้าคุณธงชัยมาด้วยผมจะพกมาผมกล้ายืนยันว่าเลสเตอร์ซิตี้ไม่แพ้บอร์นมัธแน่นอนถ้าแพ้เพราะผมด่าผมได้เลย แล้วก็ผมเนี่ยได้เจอคุณต๊อบนะครับแจกครับพี่
โอ้ขอบคุณครับ
ก็เดี๋ยวให้พี่ต๊อบพูดถึงแฟนชาวไทยนะครับที่เชียร์เลสเตอร์หน่อยนิดหนึ่งครับผม
ก็จริงๆซีซั่นนี้ก็เป็นซีซั่นที่พิเศษสำหรับทีมนะครับได้เล่นแชมเปี้ยนส์ลีกเข้ารอบน่าจะเป็นทีมอังกฤษทีมเดียวที่เข้ารอบ quarter final แล้วก็ เราก็พยายามทำให้ซีซั่นดีที่สุดนะครับไม่ว่าจะเป็นอะไรแล้วก็ต้องการจะให้คนไทยช่วยกันเชียร์อย่างน้อยก็เป็นตอนนี้เป็นทีมเดียวนะครับที่เป็นคนไทยเป็นเจ้าของในพรีเมียร์ลีก อย่างน้อยเราก็ชนะ ลีกมาแล้วด้วยนะครับแล้วก็เราก็อยากจะพัฒนาต่อเนื่องแล้วก็ช่วยคนไทยให้มีโอกาสได้เล่นบอลในยุโรปให้ได้นะครับแล้วก็ความฝันผมน่าจะเหมือนกับทุกคนที่อยากให้คนไทยมาเล่นในอังกฤษให้ได้แล้วก็ทำให้คนไทยเก่งสามารถเล่นในฟุตบอลโลกได้
ใช่
ในอนาคต
ครับเพราะเด็กไทยก็มาที่เลสเตอร์เยอะมากนะครับผมแล้วผมเชื่อว่าแมตช์นี้เนี่ยเจอกับบอร์นมัธชนะแน่นอนเพราะว่าผมพกมาด้วยครับพี่ <laughs> นี่ผมมีด้วยนะพี่
ดีมากครับ
ผืนหนึ่งครับผมวันนี้นะครับ
ซื้อมาครับ
ไม่ได้ซื้อครับขอท่านมาเลยครับผม แต่ราคาขึ้นเลยนะครับพี่ แน่นอนครับผม ถึงแม้ว่าผมจะมีทีมโปรดของผมอยู่แล้วอย่างแมนยูเนี่ยนะครับแต่ผมก็ ดีใจมากๆตอนที่ได้มาดูเลสเตอร์แข่งกับบอร์นมัธ แมตช์ที่ดูเสร็จปุ๊บก็เสมอนะครับเราก็รู้สึกว่าเฮ้ย <laughs> มันก็โอเคนะมันก็แบบแต่เกือบชนะแล้วนะ ก็ถือว่าโอเคครับผมเป็นอะไรที่ประทับใจมากๆนะครับ ตอนจบเนี่ยผมประทับใจมากเลยนะครับ ตรงที่ว่าทั้งคุณต๊อปแล้วก็คุณวิชัยเนี่ยเดินรอบสนามฟุตบอล King Power เลยในสนามหลังจากที่บอลจบปุ๊บแล้วก็แบบโบกไม้โบกมือให้กับแฟนๆเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบว่าประทับใจมากๆมันดูรู้สึกว่าแบบเขาแคร์แฟนบอลเขาอะไรเงี้ยครับ ขอบคุณ King Power มากๆขอบคุณ คนไทยนะครับคุณต๊อปนะครับแล้วก็คุณ วิเชียรนะครับ
ดอกนี้ไก่ย่างเลย
โอ้โหดอกนี้ขาตัดแล้ว <laughs> คือขอบคุณนะครับขอบคุณคนไทยนะครับอย่างคุณต๊อปนะครับผมแล้วก็คุณวิชัยนะครับที่แบบว่า ให้ หลายๆประเทศนะครับได้มารู้จัก ประเทศไทยของเรานะครับว่าแบบว่ามีทีมฟุตบอลเลสเตอร์ซิตี้ที่เป็นเจ้าของก็คือคนไทยนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่านักเตะทุกคนเนี่ยที่ผมได้มาเจอในวันนี้นะครับก็คือแบบ Meet and Greet เนี่ย มันเป็นความฝันของแบบ ของผมอีกคนนึงเลย สุดท้ายนี้นะครับขอบคุณนะครับทุกคนนะครับที่ติดตามแอมแจ็คนะครับตั้งแต่ EP 1 จนถึง EP 8 นะครับ ผม ก็จะพยายามเรียนรู้ภาษาอังกฤษไปเรื่อยๆนะครับ ถึงแม้ว่าวันนี้ผมยังไม่เก่งยังไงผมก็ถือว่าเป็น พื้นฐานของผมแล้วกันในการเริ่มเรียนรู้ภาษาอังกฤษนะครับขอบคุณอิงกูด้วยนะครับอิงกูที่ วิชาที่ สอนให้ผมเนี่ยได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษพื้นฐานได้ไวแล้วก็ขอบคุณพี่วูดดี้นะครับผมขอบคุณพี่บีนะครับขอบคุณทีมงานทุกคนครับขอบคุณครับ
Here comes the sun, do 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 do. Here comes the sun, and I say it's alright. Little darling, it's been a long, cold, lonely winter. Little darling, it feels like years since it's been here. Here comes the sun. Here comes the sun, and I say it's alright.
Little darling, the smiles returning to the faces. Little darling, it seems like years since it's been here. Here comes the sun. Here comes the sun, and I say it's alright. Sun, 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 here it comes. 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 Sun, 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 here it comes.